สวัสดีฮะ ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผม Chizakub นะฮะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการอัปโหลดคลิปนะฮะ ของโทรศัพท์นะฮะสำหรับคนที่ใช้ mobizen นั่นเองนะฮะ โอเค ขั้นแรกก็เข้าไปที่ YouTube นะฮะ โอเค โอเค ขั้นที่สองนะฮะ ให้เขาเรียกว่าอะไรวะ เข้าไปตรงนี้นะฮะ โอเค นะฮะ ก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะฮะ กดไปที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีตรงนี้ขึ้นมา กดไปที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราอยากจะลง YouTube เลยนะฮะ วิดีโออะไรก็ได้นะฮะที่อยากลงนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องไปกันแค่นี้นะฮะ สวัสดีฮะ